สวัสดีครับ พบกันกับพรานในตำนานมู๋เขาว่าครับ มื้อนี้จะมารีวิว รีวิวกับเหล็กครับ กับเหล็กหางหนูเนาะเอาไปใส่หนูนะครับ เพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับ สั่งมาจาก Lazada นี่มาแกะ Modify แกะ Modify ขนาดหกนิ้ว ยี่สิบอันนะครับยี่สิบอันเนาะ ราคาก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ผมว่าโอเคเด้นะยี่สิบอันหกนิ้วสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สำหรับคนมักกับเนาะกับเหล็กแบบนี้นะฮะ กับหนูนี่มันมีหลายอย่างเนาะครับเนาะบางคนเขาก็ใส่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นหน่วงครับเป็นท่อ พี วี ซี หรือเป็นบั้งไม้ไผ่ก็แล้วแต่นะครับหน่วงก็มีนะครับกับเหล็กแบบนี้ก็มีนะครับหรือใส่เป็นบ่วงนะครับบ่วงซิ่งบ่วงอย่างที่ผมเบิ่งในช่อง YouTube เขาบอกบ่วงกระเทยบ่วงดีดบ่วงเหยียบอิหยังก็มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ <laughs> แล้วแต่ผู้ใดมักสไตล์ใดเนาะครับ แต่ว่าสไตล์ผมนี่เฮ็ดเองถามว่าเฮ็ดเองได้บ่เฮ็ดหน่วงอิหยังเฮ็ดได้เบิดครับ <laughs> สไตล์ช่างเนาะมักหาอยู่หากินแต่ผมมักแบบซื้อมาผมบ่มีเวลานะครับผมตอนนี้ผมเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะครับโรงงานในเมืองนะครับโดนโดนผมสิได้กลับบ้านนะครับผมบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดดอกผมก็เลยสั่งจาก Lazada นี่ล่ะมาแต่งแต่งไว้เตรียมไว้เพราะว่าผมมีแพลนจะกลับบ้านอยู่อ่าอีก สองสาม มื้อข้างหน้าครับลาลางานนะครับลางานไปพักผ่อนอยู่บ้านนะครับช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะข้าวกำลังเขียวงามเลยอยู่บ้านแต่ก็บ่ทันได้มีไอ้หมายดอกว่าสิไปเลาะเบิ่งซื้อกับซื้อหยังมาแต่งไว้นะครับ <laughs> เว้าหลายแล้วนอกเรื่องนะครับเอานี่ครับกับขนาดหกนิ้วเนาะว่าสิมารีวิวให้เพิ่นแหน่ Lazada เจ้านี้ก็โอเคนะครับซื้อมาแล้วมาแต่งเองนะครับกับของที่ซื้อมานะมันจะบ่เป็นแบบนี้เด้ตัวนี้มันมันจะเป็นแถมเดือยเดือยเดียวที่ผูกกับตัวนี้แล้วก็เดือยมาออกมาเส้นเดียวนะครับอ่าเดือยอีกฝั่งหนึ่งก็สิเอาตัวนี้เกาะสินะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไว้แต่เกาะเงียนะครับแต่ผมเอามาแต่งครับเนี่ยผมมาแต่งใส่จั่งซี้นะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือมันสามารถเด้งได้ลักษณะนี้ครับเนี่ยเห็นบ่มันลงได้หน้านี้หน้าเดียวนะครับอ่ามันลั่นง่ายบอกซื่อซะมันลั่นง่ายนะครับ แต่ว่าอันแถมมานำมันน่ะมัน มันมีอันเดียวครับ มันสามารถโยกไปฝั่งนี้ก็ได้ โยกไปฝั่งนี้ก็ได้ยามหนูดึงนะครับ เวลามันลั่นเนี่ยมันมันถ้ามันโยกมาฝั่งนี้หลายโพด ถ้ามันลั่นปึ๊บ โอกาสที่มันจะหนีบหนีบหัวหนูหนีบตัวหนูน่ะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ มันลงได้แบบนี้ครับ โอกาสที่จะ ลั่นแล้วแบบถูกตัวหนูน่ะสูงกว่านะครับ ซื้อมาแต่งเอาครับ ลวดตัวนี้มันเป็นลวดอิหยังเป็นลวด นี่เลยครับ เขาเอิ้นลวดเชื่อม เหล็กครับลวดเชื่อมเหล็กเชื่อมอาร์กอนเหล็กนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ หนึ่งจุดสอง มิล นะครับไปหาซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์ เชื่อมเหล็กเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมอิหยังนี่แหละร้านอุปกรณ์ ก่อสร้างเรานั่นล่ะครับ บอกว่าถ้า ซื้อลวดเชื่อมอาร์กอนนะครับเชื่อมเหล็กนะครับสแตนเลสก็มีเด้สแตนเลสก็มีสแตนเลสมันสีขาวเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเหล็กมันสิเป็นออกเคลือบทองแดงนะครับเห็นบ่ มันเคลือบทองแดงไอ้เงาก็ยังเป็นเส้นสายไฟเวลาปอกสายไฟออกมาเป็นก็ยังสายไฟแต่ว่าเวลาเราตัดเราข้างในมันเป็นเหล็กนะครับ ลวดเชื่อมเหล็ก ตัวนี้มันเข้าขี้สนิมนะครับถ้าก้อนบ่เข้าขี้สนิมเด้ นะครับแต่ก่อนจะเป็นไอ้เป็นลวดเหลี่ยมๆเลยนะครับบ่เข้าขี้สนิม แบบห่อๆแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ข้อดีของลวดก็คือตัวนี้ก็คือมันมันแข็งนะครับมีคุณสมบัติแข็งเนาะเนี่ยผมมาดัดเบิ่งให้เบิ่งอ่ะเห็นบ่ เส้นเล็กก็จริงแต่มันแข็งอ่ะ มันบ่คือลวดลวดมัดของลวดไอ้ มัดอันนั้นเราเดะ ลวดอันมันอ่อนนะครับ อ่อนแล้วก็เส้นใหญ่ถ้าเราอยากให้มันแข็งเราก็เอาเส้นใหญ่แหน่นะครับแต่อันนี้มันเส้นน้อยพร้อมแล้วก็แข็งพร้อมนะครับ หาซื้อได้ประมาณเส้นละ เส้นละ สองบาทกว่าสามบาทแล้วแต่หม้องครับ บางที่เขาขายสี่บาทเนี่ยอ่า จั่งซี้ครับแต่ผมซื้อมาตกเส้นละ สามบาทครับสองบาท สองบาทบ่บ่สองก็สามบาทนี่ครับผมซื้อมา <laughs> จำบ่ค่อยได้ ครับซื้อมาแล้วมาดัด เนี่ยดัดใส่ลักษณะนี้นะครับเห็นบ่ ตัวนี้เอาไปเสียบเหยื่อนะครับ เฮ็ดให้มันสีหกๆแหน่ให้มันเวลาเราเสียบเข้าไปเฮ็ดให้มันหมุนกินแหน่ครับหมุนพอมันมาต้องมันก็สิลั่นลงจั่งซี้ครับ อันนี้เป็นสไตล์ผมเนาะ ถามว่าบ่แต่งได้บ่ได้ครับ นะครับแต่ว่าผมมักแต่งแบบนี้มันโอกาสที่จะ ลั่นง่ายแล้วก็ได้หนูน่ะโอเคกว่านะครับ ผมมักแบบนี้นะครับผมก็เลยมาซื้อมาแต่งนะครับ นี่ก็คือผมเฮ็ดแล้วเบิดละผมบ่มีตัวอย่างที่เอ่อลวดเส้นเดียวที่เขาซื้อมาใหม่ๆนะครับผมเฮ็ดแล้วเบิดแล้วผมจั่งมารีวิวเนาะ อันนี้คือผมผูก ผูกเชือกไปแล้วนะวิธีเก็บเนี่ยผมเก็บแบบนี้นะครับ เบิ่งบ่รกเนาะครับพกง่ายพร้อมนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือบ่ทันเก็บเนาะซื้อมาเชือกก็ยังมัดอยู่จั่งซี้ ผมบ่ทันเก็บนะครับ ถ้าเก็บแล้วผมก็มันก็สิเป็นจั่งซี้เวลาไปใส่นะครับ แต่มัดรวมๆเนี่ยอันนี้ห้าหลังครับถ้ามัดรวมผมก็สิมัดไว้จั่งซี้นะครับ ห้าหลัง เวลาไปใส่ แต่ว่ามันยังเป็นของใหม่อยู่เนาะเวลาเราไปใส่มันก็สิมีน้ำมันเห็นบ่ <laughs> เป็นน้ำมันที่ติดกับเหล็กมือผมจะยังดำๆเลยเนี่ยเวลาจับอะ มันสิมีกลิ่นน้ำมันกลิ่นลวดนะครับ มันก็เวลาไปใส่ผมก็ว่าสิเอาไปเกลี่ยขี้ตมก่อน <laughs> เกลี่ยขี้ตมหม้องได้ใส่แล้วจุ่มจุ่มขี้ตมให้มันดำดำซะก่อนนะครับจั่งสิเสียบเหยื่อ <laughs> เพื่อดับกลิ่นลวดเนาะเพราะของมันยังใหม่อยู่นะครับถ้าเราเคยใส่สองเทื่อสามเทื่อแล้วมันก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ต้อง บ่ต้องยากเรื่องนี้บ่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นนะครับ แต่ลวดนี่มันยังใหม่อยู่ย้านหนูตื่นนะครับ อันนี้มารีวิวให้เพิ่นเนาะรีวิวสำหรับคนมักกับเหล็กนะครับเอาไปแต่งได้ คนมักหม่วงมักบ่วงก็ อันนั้นของเพิ่นเนาะครับผมก็มักอยู่ดอกแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะครับ <laughs> ซื้อสั่งแบบนี้มาเฮ็ด เลิกงานมาผมก็มาเฮ็ดนั่งเฮ็ดก๊อกแก๊กไปนะครับเตรียมตัวครับอีก สองสาม มื้อผมก็สิกลับบ้านแล้วนะครับ เอาครับอันนี้เป็น อี พี หนึ่งเนาะไปติดตามเบิ่ง อี พี สอง ผมจะพาไปใส่ครับบัดนี้ ไปเบิ่งหมายว่าใส่จั่งใดใส่ นั่นผมก็มีเหยื่อของผมอยู่ดอกเนาะ อ่า มีเหยื่อเหยื่อผมก็สิปั้น เหยื่อผมผมว่าสิเอามันสำปะหลังครับมันสำปะหลังไอ้ ปาด สดๆนะปาดสดๆเด้ปาดไว้โดนมันจะแห้งนะครับปาดสดๆแล้วมาเสียบ แล้วก็จะมีหัวเชื้อในการฉีด ฉีดให้มันหอมให้มันเข้าครับ หอมมันมาถูกกลิ่นหอมปึ๊บแล้วก็ มาเห็นมันแล้วมันก็สิแทะมันเรานะครับ แต่บ่รู้ว่า มันจะมีหนูให้ใส่บ่หนูมันปลายฝนต้นหนาวนะครับข้าวกำลังเขียว นะครับแต่เราบ่ทันได้รู้จักหมายเนาะเราจะไปเลาะเบิ่งก่อน นะครับหนูอาจจะอึดแหน่เนาะบ้านผมใส่ไว้ยี่สิบหลังจั่งซี้ เปอร์เซ็นต์ได้ สิบห้าตัวยี่สิบตัวคือจั่งในคลิป YouTube ต่างๆเนี่ยผมว่า โอกาสน้อยนะครับผมกะว่าใส่แล้วใส่พอได้อยู่ได้กินนะครับเผื่อมันหมานเผื่อมันได้จักตัวสองตัวเผื่อมันได้อ่อมนะครับโดนโดนได้กลับบ้าน <laughs> โดนโดนได้เฮ็ดคลิปให้ พี่น้องชาว Facebook นะครับให้ เอฟ ซี เพิ่นติดตามแหน่ก็ ติดตามฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ฝากติดตาม อี พี สองผมแหน่ผมสิเอาลงคลิปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวพาไปใส่กันเบิ่งบรรยากาศ ตามทุ่งท้องทุ่งนะบ้านผมครับ ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงก็ขออภัยแหน่เพราะว่าช่องรายการผมมันผมเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ งานในเมือง บ่ค่อยได้มีโอกาสได้กลับบ้าน ผมบ่ค่อยลงคลิปไอ้มั่วปานใดครับ โดนโดนได้ลงคลิปก็ค่อยค่อนข้างจะมีสาระแหน่จักหน่อยอยู่ดอก คลิปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังผมก็บ่ค่อยได้เอาลงหรอกครับ ผมมักเอาลงคลิปหาอยู่หากินนี่ล่ะนะครับ เอาติดตามกันเนาะครับเนาะ ติดตามเบิ่ง อี พี สอง อี พี นี้มันจะยาวแหน่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้ว <laughs> ครับฝากติดตามไว้เด้อครับเด้อ ไอ้เพิ่งเปิดไปโดนแล้วแต่บ่ค่อยไอ้คลิปลงแต่ว่าคนติดตามยังน้อยอยู่จั่งซี้นะครับ ฝากติดตามให้แหน่ ครับพบกัน อี พี สองเนาะ